สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายบ่อยๆ อาจจะสงสัยเลยว่า เอ๊ะ เราอาจจะเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งลำไส้หรือเปล่านะคะ วันนี้พี่กานต์มี เจ็ด สัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้ให้พวกเรามาเช็คกันนะคะ เจอตอนระยะต้นๆเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้นะ แต่ในทางกลับกันถ้าเจอในระยะท้ายๆ อันนี้จะค่อนข้างลำบากและรักษายากสักนิดหนึ่งนะคะ ใครสนใจเรื่องนี้ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้พี่กานต์ก็มีสาระดีๆนะในเรื่องของเจ็ดสัญญาณเตือนเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้นะคะ เป็นที่รู้กันดีว่าไส้เนี่ยเป็นมะเร็งที่เจอเป็นอันดับต้นๆของประเทศเราเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งที่สำคัญที่สุดนะในส่วนของมะเร็งลำไส้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเวลาอาการที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอาการที่คล้ายๆกับการเกิดในชีวิตประจำวันของเรานะอย่างเช่นพวกท้องผูกท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนถ้าหากว่าไม่ได้สังเกตอาการอย่างจริงๆจังๆเนี่ยไม่ทราบว่าอันนี้คืออาการที่ผิดปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเป็นและเราไปเจอเอาตอนระยะท้ายๆของมะเร็งแล้วมันจะทำให้การรักษาเนี่ยค่อนข้างยากนะคะท่านมีโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยสูงมากๆเลยสำหรับเจ้ามะเร็งลำไส้นะคะแต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเช็คว่ามันมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างและพบแต่เนิ่นๆรักษากันแต่เนิ่นๆเนี่ยจะสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆอีกเช่นเดียวกันที่พวกเราจะต้องรู้นะกับเจ็ดสัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้นะคะตามพี่กานต์ไปฟังกันเลยนะคะข้อที่หนึ่งก็คือมีอาการท้องผูกสลับกับท้องเสียนะคะใครมีอาการเหล่านี้นะพี่กานต์แนะนำนะลองสังเกตตัวเองสักระยะหนึ่งนะคะว่าเราเนี่ยมีท้องผูกนะไม่ถ่ายติดต่อกันเป็นระยะเวลาแบบ สี่ถึงห้า วันแล้วถัดจากนั้นถ่ายเป็นน้ำนะคะถ่ายเป็นน้ำหรือว่าถ่ายเหลวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยติดกันอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะโดยที่เราไม่ได้ไปทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคไม่ได้ทานอาหารรสจัดไม่ได้ทานอาหารสุกๆดิบๆหรืออะไรก็ตามที่แบบว่ามันมีสาเหตุทำให้ถ่ายเหลวนะถ้าไม่มีสาเหตุเหล่านั้นนะคะเรียกว่าท้องผูกสลับกับท้องเสียโดยที่ไม่มีสาเหตุอยากให้พวกเราเนี่ยไปหาหมอแล้วก็ลองเช็คสักนิดนึงนะคะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรผิดปกติอยู่ในระบบลำไส้ของเราหรือเปล่านะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอาการท้องผูกสลับกับอาการท้องเสียนะคะท้องผูกสี่วันนะถ่ายเป็นน้ำอีกสี่วันควรที่จะไปเช็คด่วนเลยนะคะสัญญาณที่สองที่จะให้พวกเราสังเกตก็คือสัญญาณของการถ่ายเป็นเลือดนะอาจจะถ่ายเป็นเลือดสดนะคะถ่ายเป็นมูกเลือดหรือว่าอาจจะถ่ายเป็นแบบว่าถ่ายสีดำแล้วก็เหนียวเหนียวนะคะอันนี้เป็นลักษณะของเลือดที่เก่าแล้วนะคะรวมกับอุจจาระแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนียวนะอันนี้ก็เป็นเลือดอีกเช่นเดียวกันนะคะซึ่งสาเหตุที่เราถ่ายเป็นเลือดนะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายอุจจาระเนี่ยมันไม่ควรมีเลือดปนนะคะแต่เมื่อไหร่ที่มีเลือดปนเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะมีหนึ่งอาจจะมีแผลในลำไส้นะคะสอง อาจจะมีติ่งเนื้อหรือว่ามีก้อนเนื้อต่างๆเวลาที่อุจจาระเวลาที่เรามีภาวะท้องผูกแล้วอุจจาระแข็งๆมันคลูดก้อนเนื้อเหล่านั้นหรือว่าคลูดติ่งเนื้อนั้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดเลือดออกได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือติ่งเนื้อเหล่านั้นเนี่ยมันจะอาจจะเกิดการอักเสบนะคะอักเสบและมีการปริแตกนะอาจจะทำให้มีเลือดออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะอาการเหล่านี้ก็เลยอยากให้พวกเราสังเกตนะก็คือเมื่อไหร่ที่ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดสดถ่ายอุจจาระเป็นมูกเลือดหรือว่าถ่ายอุจจาระเป็นสีดำแล้วก็เหนียวเหนียวนะอันนี้อยากให้พวกเราไปพบแพทย์อีกเช่นเดียวกันนะคะและอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องถ่ายอุจจาระเป็นเลือดก็คือริดสีดวงนะคะอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องหาหมออีกเช่นเดียวกันนะคะไม่ควรจะนิ่งนอนใจนะเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีเลือดออกอยู่บ่อยๆมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเลือดได้ง่ายนะคะอาจจะทำให้เกิดภาวะซีดตามมาได้นะคะสัญญาณเตือนที่สามที่อยากให้พวกเราสังเกตนะคะก็คืออุจจาระเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันมีลักษณะเรียวลีบผิดปกตินะคะเพราะว่าในระบบทางเดินอาหารหรือว่าลำไส้ของเราเนี่ยมันมีลักษณะเป็นท่อกลวงใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามีก้อนเนื้อหรือว่ามีติ่งเนื้อเนี่ยโผล่เข้ามาในระบบลำไส้เนี่ยเวลาอุจจาระผ่านเนี่ยอุจจาระก็จะโดนเบียดนะโดนเบียดโดนบีบก็จะรู้สึกว่าเวลาที่เราถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเรียวลีบมากกว่าปกติอะไรอย่างนี้นะลองสังเกตของตัวเองดูนะคะถ้าเจอลักษณะแบบนี้บ่อยๆนะสักระยะหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยพี่กานต์แนะนำว่าอยากให้พาตัวเองไปหาหมอสักนิดนึงนะคะอย่างน้อยๆเราจะได้รู้กันแต่เนิ่นๆนะมันอาจจะเป็นแค่ติ่งเนื้อเล็กๆหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดาแค่นั้นเองแต่ยังไงยังไงก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะถ้าอุจจาระเรียวลีบผิดปกตินะ มาถึงสัญญาณที่สี่นะที่เป็นตัวเตือนว่าเราอาจจะมีมะเร็งลำไส้นะคะก็คือน้ำหนักลดฮวบฮาบผิดปกตินะโดยที่ไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ไม่ได้ลดความอ้วนไม่ได้ทานยาลดความอ้วนนะคะซึ่งน้ำหนักลดฮวบฮาบเนี่ยก็คือลดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสามเดือนนะคะอันนี้ให้สังเกตดูนะถ้าหากว่าอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมน้ำหนักลดในขณะที่เรายังทานได้ปกตินะคะก็อันนี้อยากให้ไปหาหมอเช่นเดียวกันนะคะ สัญญาณที่ห้านะที่อยากให้พวกเราสังเกตนะคะก็คือมีอาการอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าในกรณีที่เรามีอาการอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้นะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุนะซึ่งสาเหตุของอาการเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะถ้าหากว่าเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลำไส้เนี่ยก็จะเกิดจากการเสียเลือดแบบเรื้อรังก็คือมีเลือดออกกระปิบกระปอยในระบบเซในระบบลำไส้นะคะก็คือเวลาที่เราถ่ายอุจจาระมามีเลือดปนบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะแต่มาสังเกตอีกทีหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเองเพลียง่ายจังเลยอะไรอย่างนี้สำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีไม่ได้มีการเช็คความเข้มข้นเลือดนะคะอันนี้นะถ้าสังเกตอาการตัวเองแล้วทานได้ปกตินะ แต่รู้สึกว่าเพลียตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พาตัวเองไปพบแพทย์สักนิดนึงนะคะอาจจะเกิดความผิดปกติอาจจะมีการเสียเลือดหรือว่ามีเลือดออกในลำไส้ของเราเกิดขึ้นนะคะซึ่งเมื่อไหร่ที่เราซีดเราก็จะเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุนี่แหละค่ะและสัญญาณที่หกนะที่พี่กานต์อยากให้พวกเราเช็คสักนิดนึงนะคะก็คือการคลำพบก้อนในท้องนะคะซึ่งท่าที่เราจะตรวจหรือว่าคลำบริเวณช่องท้องนะอันนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะเบื้องต้นนะก็คือให้พวกเรานอนราบเวลาที่นอนราบเนี่ยให้สังเกตดูก็คือว่าท้องเราเนี่ยจะยุบลงเวลาที่จะคลำเนี่ยมันก็จะคลำได้ง่ายขึ้นนะคะอาจจะคลำตามเข็มนาฬิกานะหมุนไปเรื่อยๆนะคะหมุนไปเรื่อยๆจากวงนอกเข้ามาสู่วงในนะและถ้าสมมุติว่าคุณคลำพบก้อนนะรีบพาตัวเองไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะได้วินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะตรวจเจอเร็วก็สามารถที่จะรักษาได้เร็วนะคะและมาถึงอาการสุดท้ายนะคะและมาถึงสัญญาณสุดท้ายนะที่พี่กานต์อยากให้พวกเราสังเกตนะสัญญาณที่เจ็ดนะคะก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารอย่างรุนแรงนะคะสาเหตุก็คืออาจจะเกิดจากเวลาที่ลำไส้มันมีก้อนหรือว่ามีซีสต์มีถุงน้ำหรือว่ามีอะไรที่ไปรบกวนระบบลำไส้นะคะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการปรับตัวโดยการที่ไส้เนี่ยมันจะมีการบีบตัวที่ผิดปกติอาหารเก่ายังไม่สามารถที่จะบีบตัวไล่ลงไปได้นะร่างกายก็เลยมีปฏิกิริยาต่อต้านกับอาหารใหม่ที่จะกินเข้าไปนะก็เลยทำให้รู้สึกว่าท้องอืดผะอืดผะอมแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนนะซึ่งจะเป็นแบบค่อนข้างจะรุนแรงทานยาก็ยังไม่หายทานยาแก้ท้องอืดแล้วก็ยังไม่หายอะไรอย่างนี้ถ้าหากว่าใครมีอาการอย่างนี้นะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนทานยาแก้อาเจียนแล้วยังไม่หายนะคะทานมีอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยทานยาช่วยย่อยต่างๆแล้วก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะพี่กานต์แนะนำว่าอยากจะให้ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อว่ามีอะไรจะได้แก้ไขกันแต่เนิ่นๆนะก็ครบไปแล้วกับเจ็ดสัญญาณของมะเร็งลำไส้นะคะเดี๋ยวพี่กานต์จะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันดับหนึ่งก็คือท้องผูกสลับกับท้องเสียนะท้องผูกสี่วันหลังจากนั้นถ่ายเป็นน้ำอยู่สี่วันนะหลังจากนั้นกลับไปท้องผูกอีกสี่วันอาการเหล่านี้ไม่ปกตินะคะพาตัวเองไปพบแพทย์นะคะอันที่สองถ่ายเป็นเลือดนะไม่ว่าจะเป็นถ่ายเป็นเลือดสดถ่ายเป็นมูกเลือดหรือว่าอาจจะถ่ายเป็นแบบสีดำเหนียวๆคล้ายๆยางมะตอยอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นสัญญาณอีกเช่นเดียวกัน ที่อยากให้พวกเราพาตัวเองไปหาหมอเพื่อตรวจเพิ่มเติมนะคะ อันที่สามอุจจาระเรียวลีบผิดปกตินะคะเกิดจากมีอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะมีก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งไปขวางอยู่ในลำไส้เวลาที่อุจจาระเคลื่อนผ่านเนี่ยอุจจาระก็เลยแบบมีแบบเหมือนโดนเบียดแล้วก็ลีบเล็กนะคะให้ลองสังเกตตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ สัญญาณที่สี่ก็คือน้ำหนักลดฮวบฮาบโดยที่เราไม่ได้ลดความอ้วนไม่ได้ทานยาลดความอ้วนไม่ได้ทำ ไอ เอฟ นะคะทานได้ปกตินี่แหละแต่น้ำหนักลดนะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในสามเดือนนะคะอันนี้ก็อาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นในเรื่องของการดูดซึมอาหารแล้วนะอยากให้พวกเราพาตัวเองไปพบแพทย์นะคะและสัญญาณที่ห้าก็คืออ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะอันนี้อาจจะมีเลือดออกกระปิบกระปอยหรือเลือดออกเรื้อรังในระบบทางเดินอาหารอันนี้ควรตรวจเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะและสัญญาณที่หกก็คือ คลำพบก้อนนะคะ โดยให้พวกเรานอนราบนะ ให้ท้องราบเนี่ย แล้วก็ลองคลำดูนะ คลำวนตามเข็มนาฬิกานะคะ ถ้าพบก้อนรีบพาตัวเองไปหาหมออีกเช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายอันที่เจ็ด คลื่นไส้อาเจียนท้องอืด แล้วก็เบื่ออาหารอย่างรุนแรง อันนี้อันนี้ถ้าสมมุติว่าทานยาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะ อยากให้พวกเราเนี่ยไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้รักษากันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วย สวัสดีค่ะ พี่กานต์ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนื้อหาสาระดีๆทางด้านสุขภาพ มากับช่องพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ และขอบคุณทุกแชร์ที่พวกเราแบ่งปันให้กับคนที่เรารัก และแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง เพื่อที่จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ป่วยน้อยลงนะคะ ร่วมเรียนรู้เรื่องสุขภาพไปด้วยกันกับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ